คือจริงๆอ่ะ Rock War จาก line line up ที่เห็นนะภาพของมันเนี่ยมันมันเคยเกิดขึ้นมาก่อน คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีสายสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้นมานานแล้ว เราทุกคนเนี่ยเคยร่วมงานกันมานานแล้วเนาะเราว่านี่คืองานในฝันแหละทุกคนมีเรื่องราวมี story ร่วมกัน ในการจัดงานครั้งเนี้ยมันมีเรื่องราวมากกว่านั้น Story behind ใช่ไหม
อะไรนะ
Story behind
พี่จาน
อยู่ดีก็โยนมุกภาษาฝรั่ง
พี่จาน
อยู่ดีมึงก็โยนมาให้กูมึงนัดกับกูแป๊บนึง
เอาจริงเอาอย่างอย่าง
แล้วมึงโยนมาเป็นภาษาฝรั่งกูก็งงไปหมดไอ้เหี้ย
เอาอย่างเนี้ยใครจะใครจะรู้บ้างพี่ต่อเนี่ยเคยตีให้ Big Ass
อืม
อ๋อ
เออพี่ปิ๊กเคยเล่นให้ Big Ass
ใช่ใช่
อ่า
เคยคอนเสิร์ตเอ็มร้อยสิบ
เคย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 
จริงเหรอครับ
เอาเหรอ
เราเราเคยไปงานด้วยกันอ่ะ
ใช่ครับ
เอ็ม ร้อยห้าสิบเนี่ยพี่ต่อ Big Ass Bodyslam ใช่ใช่เนี่ย
สวิตช์กันตลอดเลยพี่
ใช่ปาปนูนี่คือมันไปด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยคือ
ไม่ใช่แค่บนเวทีนะ
เออ
สวิตช์หลังเวทีด้วยนะ
แล้วหลังวิธีล่ะเป็นไงเออ
มาถึงชนชนแล้ว
เออ
แหมเร็วนะ
<laughs>